ยังบ่ได้กินบ่แต่เช้าผู้บ่
อืม
อืมทั้งน้องเพิ่นยังบ่ได้กินบ่โอ้กิน
นี่ยังไม่ได้กิน
<laughs> ยังบ่ได้กินบ่อืมแซ่บได้สาวตำถั่ว
บอกกินกับเจียวแล้วเช้านี่
ฮะ
กินกับเจียวเช้านี่
กับแจ่ว
อืม
สู่บอนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวกับไผเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวกับไผก็สิได้มาเฮือนของน้องเต้าเพิ่นเนาะเพราะว่าก็อาสิมามื้อนี้เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยจังใดก็ตามก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิได้ขึ้นไปโอ้ไปล้มไปถามทางเฮือนน้องเพิ่นก่อนเนาะมาฮอดเฮือนฮอดซานขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ
สบายดี
สบายดีน้องมะนาว
ได้อยู่บ่นี่
อืม
น้องมะนาวคนงาม
อ้าวเพิ่นเปลี่ยนชื่อแล้วบ่
โอ้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
บ่ยังไม่ได้กินบ่มีได้กิน
โอ้ยังบ่ทันกินเนาะ
อืม
เจ้าอยากหยังซั่น
อยากในหมึกหมูแล้วก็เอาชิ้นแห้งก็ได้
สิ้นแห้งอืม
หนังเค็มก็ได้
โอ้แขวดีบ่กินหนังเค็ม
อืม
จำเอื้อยได้อยู่บ่
จำได้อยู่ชื่อหยังก็
เอ้าจำได้อยู่ว่าชื่อหยังเกาะบ่วะ
ชื่อหยัง
จักแล้วให้ถ้วยเบิ่งว่าชื่อหยัง
บายด
อาจารย์หยังก็อันนี้นะ
ี ฉันสื่อ
ฉันชื่อบ่
โดย
แหมเพิ่นจำ
อ่าเจ้าเจ้า
อืม
เพิ่นเคยเห็นบ่
เจ้า ชื่อคอยได้คือกันเนาะ
เห็นสบายดี อยู่ได้แน่บ่
โอ้เจ้าคือไปโรงเรียนอยู่เนาะ
อืม
อืม
เพิ่นจื้อได้เชยอาจารย์เอ้ย
อืม
บัดนี้ชื่อเพิ่นกระมวลได้ชื่อน้องมะนาวผู้
อืม
ชื่อกระมวลแถมยังงามอีก
แบบนี้
สบายดีเด้อแม่โอ้ยน้องเพิ่น
สบายดี
อ่านสบายดี
สบายดีน้องละ
สบายดี
โดยโอ้แต่งตัวงามแท้มื้อนี้
งามบ่บ่งามปานใดเลย
บ่งามปานใดบ่นี่
อืมโอ
น้องมังนาวบ่
้สบายดีเนาะมังนาวบ่สิบ่ได้วะ
อายุจักปีน้อง
อืม
จำได้อยู่บ่จักปีชาชามอืม
อายุนะสาม
เจ้าสามปีบ่เจ้า
ก็ว่าได้เงินน่ะ
เอาแล้วจังเอากูว่าสิไปซื้อหยัง
คุยกันก่อนเนาะคุยกันก่อน
อืม
เออบัดสิเมื่อก่อนจังเอาให้สิไปซื้อไปซะ
ได้กินอยู่บ่น้ำแบบสิ
บ่บ่ได้กินซ้ำ
อ๋อนำไปยัง
ยังบ่ได้กินซ้ำบ่
เรียนแล้ว
อืม
อืม
แม่น่ะชื่อวงมานี่บ่อันนี้ได้ถามบ่แม่นแม่บ่เนี่ย
เพิ่นเก็บมาเลี้ยงชื่อ
โอ
เอ้าผู้ใดว่าบัดนี้
้
อืม
คือว่าจังซั่นซะ
เบิ่งหยัง
อยู่ปุ่มนะ
บ่ได้เอามาแล้วบ่แม่นนักเรียนสิเอาปึ้มมา
เพิ่นนั่นไหนน้องเพิ่นเป็นครูเป็นอาจารย์ผู้ใดนี่
โอ้
อืม
อ่านเป็นอยู่บ่
อ่านเป็นเอามาปุ่มอาจารย์เบิ่งเอามาดู
อืม
เอามาจังมาเอามาได้
เอามือแล้ว
ฉันเอามืออยู่ทั้งห้องพู
อย่าดอกอย่าดอกเนาะ
อย่าดอกจ้ะมื้อหน้าพุ่นแหละเอื้อยสิเอามาให้
อืม
โอ้เคยเขียนหนังสืออยู่บ่เจ้ากะ
ไม่น้องเพิ่นอ่านให้เบิ่ง
เคยแล้ว
โอ้มื้อหน้าเด้อสิเอามาให้เด้อ
อืม
ถ้าเรียนฮอดห้องปอได้ดัง
อืม
ฮะ
เจ้าเฮียนฮอดห้องปอใด
ฮอดมมเจ็ดเนี่ย
ป้าทุกมเจ็ดผู้
อืม
เก่งได้
กลัวฮอดสะบัวอีกสะบัวปสามก็บ่บ่จบซัก
<laughs> เจ้าเอาแต่เรื่องจริงมาเว้าเนาะ
โอสามก็เอาใกล้แรงออกครับนะสาบัวนะ
แม่นนะนะ
แม่นแม่น
ไปหาขึ้นแต่กกขาม
แมน
ไปหาสิ่งแต่อันใบเผา
กินข้าวกับหยังนี่น้องหลามื้อนี้
บ่ทันได้กินหยังครับ
ยังบ่ได้กินบ่แต่เช้าผู้บ่
อืม
อืมทางน้องเพิ่นยังบ่ได้กินบ่ โอ้
นี่ยังบ่ได้กิน
<laughs> ยังบ่ได้กินบ่
ตำทั่วให้เจ้า
อืมแซ่บได้สะตำถั่ว
บอกกินกับเจียวแล้วเช้านี่
ฮะ
กินกับเจียวเช้านี่
กับแจ่ว
อืม
เอาความหันว่ายังบ่ได้กิน
อืม
อ้าวกินบ่แล้วเนาะกินกับแจ่ว
อืมอืม ก็เลยกินอีกบ่ สองเทื่อเนาะ
อืม
<laughs> อยากยามใดอยากกินยามนั้นแหละเนาะ
อืม
บ่มีไผถามน้องเดียวน้องสินอนปะได้นี่
อืม
นอนน้องละ <laughs>
อืม
น้องเพิ่นก็นอนเว้นอยู่บ่
วานนี่อาบอยู่บ่น้ำนะ
บ่บ่ได้อาบน้ำหนาว
อื
มันอาบสี่ห้ามื้อเด้
ม บ่ได้ต้มแบบนั่นบ่บ่ได้จาวน้ำอุ่นน้ำหยังอาบบ่ซั่น
บ่ได้ต้มแล้วหางไหม้พอหมอให้บ่ได้ต้มเลย
อืมอาบหยังน้ำหากไม้บ่
อืม
เดี๋ยวอีน้องน่ะเอาเบิ่งกว่า
อืม
อืมไปเบิ่งแม่
พอหมอใช้
อืม
สะบัวเขาเจ้าบ่เชื่อ
เอาให้ ทางใหม่น่ะเนาะ
พอหมอบ้านนาโพเด้ถ้าเว้าน่ะ
โอ
อื้ ม
บ้านนาโพบ้านน้องเคยไปหาหาบ่
อืม
อื
หากไม้ดียังอะนะ
ม
ฮะ
หากไม้ดียัง
ดียังใช่บ่
เออ
แม่นคือต้มอาบบ่นะ
ดีเจ็บหัววินหัวอีกแล้ว
อ
เอื
ม
อดีเจ็บหัววินหัว
กินน้ำบ่
ทั้งกินทั้งอาบบ่หางไหมนะ
อืม
โอ้แต่ว่ายังไม่ได้ต้มยังไม่ได้แช่ยังไม่ได้อาบเนาะ
อืม
กินกับท่านได้กิน
หนาวเด้
โอ้เฮ็ดจังได๋มันสิเซาอันเจ็บหัววินหัวจ้ะ
หนาวเนาะ
อืม
จังได๋มันสิเซาเจ็บหัววินหัวจ้ะยังบ่ได้กินยังบ่ได้อาบ
อยากกินแต่ชอบกินสมเก่งแค่นั้นเนาะนานจะมีเลยเนาะ
มีแล้วนาข่อย
แกงผักขี้ส้มสิ
อืม
เออหากตอนนี้ยังบ่ทันมีตอนนี้นะ
แกงเขียดบ่
น้ำยังหลายอยู่
น้ำลาย
แม่นถ้ารอให้น้ำบกกูจังมี
ลายแล้วมื้อนั้นกวดปลาเค็งแล้วมื้อน่ะ
<laughs> กวนมาเก่ง
อืม เจ้าเคยไปบ่
เปื่อยแล้วไปกินมันกระทันน่ะกับอีเผ็ด
เอ
อืม
อ
แต่งแจ่วไปนำบ่แจ่วปลาแดกบ่
อืม เจียวกระทันเจียวผงเฮ้ย
เอ้าแจ่วโคง
มันข้าวป้อมกินได้มันข้าวป้อม
เอาอยู่ใช้มะขามป้อม
มักสมอได้จ้ะฮะ
เอาอยู่ใช้มะขามป้อม
มะขามป้อมเอาอยู่ทางเมืองพอหมอวันพิน
อืม
พินใต้พินกลางนี่
คือว่าบ้านเฮาคือสิบ่มีแล้วมะขามป้อมเนาะ
พกไปนำเนาะพกไปนำไปกินมันกระทันถือมะขามป้อมไปนำ
อืม อืม
ได้หลายบ่ป่า
หลาย
เฮ็ดได้กินเนาะปลามาแล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดได้กินปลานะได้ปลาหลายนะ
ได้ได้กินบ่
แม่น
มาก็ก้อยกินแล้ว
เออ
ก้อยกินดิบนี่บ่
กินดิบก็กินสุกก็กิน
หรือว่าขั่ว โอ
ขั่วจักหน่อย
้ขั่วจักหน่อย
สองอย่างเลย
โอ้
อืม
กินกับแม่สองคน
กินหลายคนอยู่
โอ้หลายคนอยู่ บ่าวคำไผบ่ได้ฮ้องเพิ่นเข้ากินนำบ่มื้อน่ะ
บ่
โอ
บ่เห็นจักไปตายสิใด
้
เออจะไปตายใช้บ่
เออ
ข่อยบ่ได้ไปนะ
ไป
เราเลยบ่เห็นข่อย
เพิ่นขี้คร้านเจ้านี่เนาะ
แม่นข่อยข่อยบ่ดุข่อยบ่ดุ
บ่ได้ไปไร่ไปนา
เรากินคำใหญ่โพดบ่เนาะ
เออ
โอ้ยข่อยไปกินน้ำเลยเว้ยจะลาตา อันเดี๋ยวมันข่อยได้แล้วข่อยมีแต่คุยใส่คุยใส่รถ บวงง่ายใส่ชดใส่ชดเอารถข่อย เอาผักอีสมหลังคมใส่เลยโว้ยแซ่บปานยังเนาะ
อืม
แกงปลาเค็ง เจ้าจะว่าไปชังกันนะ
ของแซ่บแล้วเนาะ
สิเอาบ่ก็ไอ้หมิงบัว
ฮะ
เอาบ่ก็ไอ้หมิง
มันยังใหม่มิง
ไอ้หมิงเขียวออกมาจากคุกก็ได้
เอ้าคือสร้างว่าบัดนี้
มันยังนอกคือใหม่มิงชาบัว
<laughs> ยังบ่อยากไล่ได้เนาะ ไผอ้ายเพิ่นบ่
อืม
อืม อ้ายเพิ่น
เดินทางแซ่บสัมภาษณ์แม่เลยนะ บอกทางพี่น้องคน อืม เคยไปหาปลานำบ่าวคำไผ
อืม
โอ้แต่บ่าวคำไผบ่เห็นเนาะ อืมเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่ตอนน้องไป
จักแล้วบ่ได้ไปเลยเฮาก็มาแต่เวียงบ่ได้ไปเลย
โอ้
แต่บวชวังเวียงบ่ได้ไปเลย
อื
เจ้ากลับมาแต่เวียงบ่ตอนนี้นะ
ม
อืมจะไปยังเวียงนะ
ไปเฮ็ดงาน
โอ้ได้จักเดือน
ฮะ
ได้จักเดือนไปเฮ็ดงานอยู่เวียงนะ
ได้สองสามเดือนนี่แหละ
อืมเพิ่นให้เดือนเท่าใดนะ
อืม
เดือนละหมื่นห้า
อ้าโธ่ชาบัวเอ้ย
คือว่าได้หลายได้เป็นหมื่นห้า
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่เวียงน่ะเนาะ
ตบส่งตบเสือแล้ว
โอ
อืมตกจงตกเสือเดือนละหมื่น
้
ไปงาน
ห้า
ล้างถ้วยล้างจานนะงานบ้านได้
บ้านเนาะ โอ
อืมแม่นได้งานบ้าน้เนาะซักเสื้อผ้าให้เพิ่นแหละ
อืม
ล้างถ้วยบวงนั่นแหละ
อ่ะคือมาซะน้องเพิ่นแนวใด
มาแล้วเพิ่นให้มาพักผ่อนซะก่อน
อืม
โอ้มาพักผ่อนซะก่อน
เพิ่นย้านน้องเมื่อยเนาะ
ผู้ชายหลายได้
อื
โอ้
มผู้ชายหลาย
อืม
แล้วเพิ่นให้ผู้หญิงพักผ่อนก่อนบัดนี้ โอ้ ยังสิไปอีกอยู่บ่
ฮะ
ยังสิไปอีกอยู่บ่
ไปแล้ว
อีกเฮิงบ่จิจึงสิไปนะ
ฮะ
กะว่าอีกจักมื้อได้สิไป
มึงไปมื้อนี้แล้วเพิ่นมาเอาเลย
อื
เออเพิ่นมาเอามื้อนี้บ่
อืม
ม
โอ้เพิ่นเอารถยังมาหับน่ะน้องมื้อนี้
เบบิโก้
ว้าเพิ่นเอารถวิโก้บ่ได้มาหับ เพิ่นมาหับฮอดเฮือนได้บ่
ยังดีชาบัวนี่ก็ได้
โอ้เพิ่นมาหับฮอดเฮือนเลยเนาะก็ทางน้องเพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงในบ้าน เพิ่นเว้านะ เป็นจังไดอาเสิร์ชดีใจน้ำน้องเพิ่นอยู่บ่เพิ่นสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่เวียง
โดยดีใจ
อืม
อืมโดยโดย ถือว่าความ
ถ่ายเพให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ถือว่าความคิดของน้องเพิ่นเนาะแบบว่า
ไปเพให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ถามไปเพิ่นก็เว้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะคือน้องเพิ่น
เนาะเขาเมียนเข้ามา
ไม่หยังนะอย่า
ก็
ถ่ายแต่
ดอก
เว้า
เพได้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่
โอ้
อืมๆ
เบิ่งไป
คือน้อง
ยา
เอาให้เฮาเบิ่งแหน่
เพิ่นก็เว้า
ยาดอกยาดอก
เพิ่นไว้ใช้
เอาตำหน้าตำหลังก็
นี่ไปถุงนี้
เอออย่าดอกเด้อจากให้แม่เจ้ามาให้เบิ่ง
แด่เนาะเฮาเข้าไปเนาะ
โดย
แต่เอ้ยสิเบิ่งตามหลังดอก
อืม คือทีมงานเพิ่นก็ถามถามไปเราเพิ่นก็ตอบไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ถ้าเว้าแบบนั้นก็ขอโทษขออภัยนำมาแหละเนาะ
แม่น
ถามน้องเพิ่นก็เว้าไปตามตามตามภาษาน้องเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เคยไปหันไปนี่อยู่น้องเนาะ แถวบ้านพีนนี่ก็ไปเรื่อยอยู่บ่
เคยเข้าไปโรงเรียนไปเรื่อยแล้ว
โอ้ไปโรงเรียนก็ไปเรื่อยอยู่เนาะ
อืม
อืม มื้อนั้นเขาขี่รถจักรไปส่งเจ้าอยู่ไสซะมื้อน่ะ
ส่งอยู่บ้านพ่อหมอ
โอ้บัดมาจะมากับไผซะ
อืม
บัดจะมาแต่บ้านพ่อหมอจะมากับไผซะ
มากับอันน่ะ
ย่าง
เพิ่นมาส่ง
โอ้ผู้ส่งอยู่เรือนพี่บ่
เฮ้ยไหวอ่ะเออ
ไปชมเอ้ยไหวขี่รถเจ้าว่าไปมันนั่นน่ะ
จันจี้มให้นักเรียนไปส่ง
นะอืม
แล้วเข้าไปห้องการแหละจันจี้มเพิ่น สอนรถเอาน้องเพิ่นไปส่งเรือนพ่อหมอนี่นะ
แม่เมื่อยหาแล้วยาว
อื
อืม
เจ้าก็มาหาเรียก
ม
เพิ่นถือข้าวต้มขนมแด่แล้วก็ให้นักเรียนกินนำแด่มื้อน่ะ
นักเรียนเตะกันอื่นเหรอเห็นเนาะน้อยเนาะ
เจ้าเอาข้าวต้มขนมไปให้นักเรียนกินใช่บ่มื้อน่ะ
อืม
โอ
สิแตกไปจัง้เพิ่นน่ะเป็นนิดหน่อยสิแตกเนาะขนมเขากินเขาก็
โอ้
เจ้าซื้อเอา
เบิ่งซื่อๆเพิ่นน่ะ
เพื่อนอันบ่เตียงนั่นบ่
อืม
เออขนมเจ้าซื้อเอาอยู่เหรอ
เตียงที่อ้ายเฮาอืม
ขนมเจ้าซื้อเอาคือบ่เตียงทอง เอาไปต้อนนักเรียน เออ ไปเฮือนพ่อหมอเด้อจะเอาหยังไปต้อนเพิ่นมื้อน่ะจ้ะ
เอาขนมราชแซ่บเอานุ่มๆใจทั่วเรืองนะ
เออไปให้พ่อหมอหั่นใด อืมแล้วก็เจ้าได้หากไม้มาบัดนี้ อืมหากไม้แต่อามานี่อาบจักเทื่อแล้วเอามา
อืม
หากไม้แต่เจ้าเอามาแต่เฮือนพ่อหมออาบจักเทื่อแล้ว
ยังไม่ต้มอีกครับ
ยังบ่ต้มจักเทื่ออืมถ้ามันร้อนก่อนบ่ ถ้าอากาศร้อน
มีรูปไปถ่ายเอาแน่นะรูปไปนะพูดอ่ะ
ฮะ
อืมผูกไผงามแท้นะโอ้เนาะ
โอ้
อืมงามบ่ลอยกลัวภาษาซำน้อย
ดูเนาะ
รูปเจ้าบ่นี่
อืม
อืม ไผจะผู้ชายจ้ะ
ใช่ใช่
น้องน้องแล้วบ่อ้ายแล้วบ่
น้องไปหาเงินที่
โอ้เออ
นั่นกับผู้ว่าวนะ ไปหาเงินนำกัน
อืม เลยโดยเอาแล้วเนาะ
กินยาแล้วบ่มื้อนี้น้องละ
เพิ่นน่ะ
อืมเอาให้กินนะ
กินบ่
อืม
เงินวานถิ่นน่ะ
บอกมาแล้วนะ
โอ้ยเพิ่นกินเก่งยาเก่งเด้นี่
อืม เอามาให้ด้วยนะ
แม่น
แต่เช้าเพิ่นยังบ่ได้กินบ่
ยังไม่กิน
อืมเอามาให้
สิกินบ่
อืม
ทั้งน้องเพิ่นกินแน่ น้องเพิ่นก็อยากหายอยากเซาเนาะ
เพิ่นเก่งคือพี่ช่างนี่เนาะเพิ่นกินยานี่โอ้ย
แม่นแม่น จังบ่เจ็บหัวเด้บ่ปวดหัว น้องเพิ่นยังบ่ได้กิน
กินจักเทื่อน้องยามื้อหนึ่ง
อืม
กินยาจักเทื่อมื้อหนึ่ง
มือนี่นะ
แต่ละมื้อนี่กินจักเทื่อกินยานี่
กินจอง
โอ้มื้อหนึ่งกินสองเทื่อ
อื ม ตอนเช้าตอนตอนแลงบ่
เจ้าต้องกินเด้อนางเด้อกินให้ครบคือหมอเพิ่นสั่งมาสิได้ดีเจ็บหัวเนาะ
อืม
สิได้เซาเนาะ
คือว่าเพิ่นเจ็บหัวว่าซั่น
ทางแม่ก็สิบ่ได้ อ่าใส่โซ่เด้ เฮาก็สิได้อั่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วย
พ่อซอยแม่เนาะ
แม่น อืม ตั้งแต่เช้าทั้งน้องเพิ่นยังบ่ได้กินเนาะอืม
เบิ่งหันยาเพิ่นนะ
ให้กินยันบ่เป็นนะ
เออ
อืม
อืม
ถ้ากินก็สิไข้แน่บ่
กินแล้วก็นอนก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วตื่น
อืม
แต่ว่าอาการเพิ่นยังคือเก่าเพราะว่าอยากนอนซื่อ
กินยานี่แหละจังเซาจังหายเด้
เพราะว่าอยากนอน
ๆอืม
เบิดเท่านี้บ่
เบิดแต่เบิดเท่านี้แหละ
จักแสนเบิดนี่
อืม
อ่าอันสี่แสนห้า
กินทุกเม็ดบ่นะ
อืม
กินห้าเม็ด ให้กินเท่านึงอะ แนวละเม็ดเด้
อืมอืมอืม
แต่เก่านะถ้าว่ากินเบิดพวกนี้นั่นสิอาการสิดีขึ้นบ่
เอาสามชุดนี่นี่เด้ยังแบบนี้แหละ
อืม
คือเก่าเนาะ
อืม
กินจักเทื่อน่ะยาน่ะ
เอา
กินจักเทื่อ
คันว่ามันแห้งให้กินมื้อละคาบเพิ่นน่ะ
อืม
คันให้กินตอนตอนแลงสิก็มื้อนี้ก็ตอนเว้นสิก็ตอนแลงบ่ให้กิน
อืมเพิ่นได้กินคุมื้อบ่ยาน่ะ
บ่หันชามสี่มื้อมาไผมาให้กินก็บ่กินเลย
อืมอืม
บ่กิน ให้กินก็หวานทิ่มนี่ก็จักสิกินหรือบ่ได้นี่
กินเพิ่นเก่งเลย
อ้าว
เพิ่นเป็นอันอาจารย์อาจารย์เบิ่งเด้อจ้ะทางน้องกินน่ะ
มันกินให้เพิ่นเบิ่ง
มาเบิ่งพี่พี่น้องทางน้องเพิ่นสิกินยาเนาะ
อืมอืม
เพิ่นกินเก่งได้ผู้ บ่าวกับพายมามื้อนี้หานเพิ่นกินรถบ่ยาก
โอ้ถือว่าเก่งได้นี่
ผู้ ใส่บาทเดียวรถสองเม็ดหานโอ้้กินเก่งอยู่นี่
โอ
เป็นจังไดกลมบ่นะ
อ่า
ชื่ออยู่
อืมซื่อๆอยู่
ซื่อๆได้เนาะ
อืมเก่งเก่งเก่งจ้ะ
ใหญ่บ่ที่แล้วเนาะ ยามิดน้อยๆนึงเจ้ากะ
บ่ช้ำเขาในปลาข้อครับ
แม่น
ในปลาข้อให้เต็กเอาเข้าไปเทื่อหาหงในผู้เนาะ
แม่น ถือว่าเก่งได้นี่กินได้ได้มิดนี่
โอ้ย
อืม เอากินยาก็สิได้เซาเนาะน้องหลาเนาะ ทั้ง เฒ่าแม่ก็สิบ่ได้ลามสู่เด้ แก้ออกเบิดดะบ่
อืม
แก้ออกเบิดแล้ว
แก้ได้ชาวบ่เชนมาแล้วแก้เบิดแล้วเขาว่าจิตผมมาแก้เบิด
อ
เพิ่นบ่เปียเองนะผมเพิ่นนะ
ืม
อืมเปียเองอีกแก้เองแล้วก็เปีย
ไผไผแก้ให้เจ้าน้องหละ
แก้เอง
อีก
เออ บ่าวแสนเพิ่นขึ้นมาเช้านี่ได เปียอีกบ่น่ะ
อืม
อืม เปียแก้เปียแก้อยู่นี่แหละบ่
อืมชี้แล้ว
อืมอืมเพิ่นเปียเป็นเด้ เปียเพิ่นก็เปียงามเนาะ อืม ไผแน่มาหาเจ้าเช้านี่
อยู่จิต
บ่าวจิต กับไผแน่
หลายคนอยู่
อืมอืม
จื้อแน่บ่จื้อแน่
ก็บ่ติเพิ่นเนาะเพิ่นก็จื้อแน่บ่จื้อแน่
แต่บ่ต้าเช้านี้บ่จื้อเบิ่งเฮิงเติบแล้วเออบ่ต้าหาชื่อไก่หน้าพนวลตะกี้
อืม
อื
ดูเพิ่นน่ะ
ม
อืม
เคยไปฮอดนาผู้บ่บ่าวตา
มาเฮือนนี่แหละเพิ่นมา
อืมเพิ่นเคยมาชื่อบ่
ชื่อไก่หน้าป้าเนี่ยผู้เฮ็ดนาป้านวลเด้
เอ
ปีที่เก่า
อ น้องบัดจื้อเนาะ
อืมรอก็เก่าบัดนี้ก็รอก็เก่าบัด
เออ
ว่า
เอาแพมาเบิ่งแหน่ฮะ
ว่าจิตนี่ก็บ่จื้ออันนี้เบิ่งจนเมื่อย
เอาแพเบิ่งแหน่ฮะ
เออ
จื้อว่าจิตอีก
อืม
บ่จิตเฮือนใกล้กันอยู่เนาะ
บ่จื้อบ่บ่าวจิต รอรอบ่บ่าวจิตน่ะ
เพิ่นรอขึ้นเด้เพิ่นก็เลยบ่จื้อ
อืม
อืม เจ้ายังงามคือแต่ละมื้ออะ
แม่นบ่
นั่นเจ้าว่าไผนี่
อ่าน
จักชื่อหยังแหน่บ่
อ้าว
ชื่อบานบ่ชื่อหยัง
ลืมชื่อ อ่าเพิ่นยังอยากจำได้อยู่เลยสะบัวเอ้ย
อืม
อืมน้องก็
ที่เจ้าไปเกี่ยวข้าวนาเอื้อยตะกี้นั่นเด้
อืม เนี่ยเบิ่งก็ทัดหยังอันเนี่ยติ
เออเบิ่งโทร
ในเสือนี่น่ะดาวได้ให้น่ะ
โอ้ แม่นบ่
เราจือเราจือเบิดมูลเราจือแต่ข่อยผู้เดียวเพราะว่าเราเคยไปไปหาปลาหน้าข่อย
อืม โอ้เสื้อเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นหลานของเอื้อยเอาให้เจ้า
อืม
โอ้ให้เพิ่นตั้งหลายปีแล้วเพิ่นยังจำได้อยู่เนาะ
แต่ก่อนนี่ทางน้องไปเกี่ยวข้าวหน้าเจ้าบ่
แม่นแล้วก็เพิ่นก็เบิ่งโทรทัศน์อยู่เถียงนาข่อยได้สะบัว
อืมจ้างบ่จ้างน้องเกี่ยวข้าว
เออก็จ้างน้องเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็ไปซอย เพราะว่าข้าวข่อยยองเด้
อืม
<laughs> เพิ่นก็ยังจำได้อยู่เนาะ
บ่
ทางเฮือนเอื้อยเจ้าก็จำได้อยู่บ่ทางเมื่อเฮือนเอื้อยนี่
ทำไรเฮ็ดบัดเบยนี่
อืมเฮือนผู้บ้านเวย
อืม
โอ้หานเพิ่นยังจำได้อยู่เลยสะบัวเอ้ยว่าข่อยเป็นลูกไผ
เห็นในจักเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็มัดซ้ำแล้วบัดนี้
มัดไปสิบ่เจ็บบ่น้อง
อืม
บ่ได้เจ็บบ่มัดเลย
อืม
อืม เอาคือเห็ดแบบนี้อ่ะ เจ้าคือมัดแบบนี้หวะ
เคยเลย
อืมเคยมัดแหล้วเนาะ
อืม
อันไหนไปซื้อหนังเค็ม
เอ้าน้องกินได้อยู่บ่หนังเค็มจังว่าเอาเงินให้เนาะ
กินได้
เอ้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหนังเค็ม
กินได้บ่ มักอยู่ติ อ
สิบ่ฉีกถิ่มืบ่แหละ
ม
อืม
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 จีทุบๆเนาะ
รู้จักอยู่บ่เงินใบหยังฮู้หยังรู้จักอยู่บ่
เส้นเดียวนี่ก็ เข้าเบิดสองปั้นผู้ใดนี่
จักอยู่
หนังเค็ม
เออ
ฉีกถิ่มบ่ อืม
เทื่อมันก็จี้มันเทื่อบ่จี้
ให้น้องหั้นแหล้ว เนาะ
หาเงินให้น้องเพิ่นไปซื้อหนังเค็มกินก่อน
แม่น <laughs>
เพิ่นกินนายหมักโม่โหนบอกกินนี่
อืมในตะเวนแล้ว
เออในหนังโม่ยังเพิ่นก็
เออนายตะเวนหูโอ้ย
ชื่อไว้เด้อ ชื่อไว้เด้อ
ไผสิไปซื้อให้มีแต่เจ้าได้ไปซื้อเอง
ห้านเจ้าได้จ้ะ
จะเอาเงินให้นี่ ห้าข่อยบ่มีนายนายตะเวนน่ะ
นี่แหล้วสติ๊กแดงกับสีเขียวเป็นแดงเด้
นี่จะเอา
บ่มีนี่
นี่จะเอาไป
อืม
เอาหายจะเป็นจูบบ่นี่นายหมักตะเวนนี่
จุบแล้ว
ใบใบหยังนี่นะ
จุบ
ใบยังชายนี่
ใบนี่
ใบยังนี่
เงินใบหยังอ่ะ
เบิ่ง โอ้ใบเชียนผู้ได้นี่
โอ้จุบได้เนาะ
แม่นบ่ใบแสน
อืม
จุบบ่นายตะเวนนี่
นั่นใบเชียนออกใหม่เนาะ จุบแล้ว
ไปแชนออกไม้จุบได้นี่ได้
ใบสิบ
จุบได้ในตะเวนนี่
ใบสิบพัน
อืม ไปชีพันนะจะอ่านในตรงชื่อแล้วมันเป็นชิปดิ
อืม
อืมบ่แม่นชิปนี่ล่ะว่ะโอ
เออเจ้านี่เนาะ
้ เจ้านี่เด้อ
เจ้ามือน้อง
เด็ก
บ่ช้ำเล่าช้ำบาดนี่ออกใหม่
ไม่เจ้าน่ะจักเงินเนาะ
เออ
แม่นนะอ่ะน้องละ
มาแชนออกใหม่ได้หรอวะ
เอาเฮ็ดดีได้เอาก่อน
สบายดี
โดยอ่ะ
โอ้ยเอาให้น้องเพิ่นไปซื้อในมา
ให้เจ้าเพิ่น
ตะเวนก่อน
อืม
บาดนี้กับน้ำเป๊ปซี่
แม่น
อืมใจเด้อ
โดยขอบใจ
นี่เอ้ยสิให้ชมใบเจ้าใบยังสานี่
เป็นสามสิบเลยนะ
สามสิบบ่
อืม
ใบสามสิบเลยเราเราจักไหนเออใบสามสิบรถหรอวะ
แต่ว่าที่เพิ่นเนาะ
อืม
สาอันใบเศร้ากับใบสิบเนาะเพิ่นว่าใบสามสิบให้
โดย
อืม
เพิ่นไปซื้อหนังเค็มกับน้ำเป๊ปซี่กับอันในบักมูเนาะเพิ่นอยาก เอออ่ะ อ่าเต้าดึงเงินหลายดีนับเบิ่งดูฮะ
น้ำมันอยู่จากใบบัดนี้ พื้นอยู่บ่บัดนี้เนาะสิได้กินน้ำเป๊ปซี่สิได้กินน้ำเค็ม
อืม
แล้วก็สิได้กินน้ำหมักอันตะเวนพร้อม
นับนับให้เอ้ยเบิ่งดู
แม่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกีบนี่นะ
หนังเค็มก็ได้กินบัดนี้
อืมแล้วเจ้าให้แม่เจ้าไปซื้อให้เด้อ
อืม ไว้อย่างนี้ต่อไปนี่
อืม ใบแดงๆนะ
ไล่เท่าไรแล้วนะน้องละ
นี่นี่ก็
เออ
สิบ
นับเบิ่ง เช้า
เก้าสามสิบสี่สิบห้าสิบ
โอ้
โอ
เป็นหก้สิบบ่
ของข่อยอีกใบหนึ่งเป็นเท่าไหร่บัดนี้
หกสิบ
เป็นหกสิบบัด
อ่าเป็นหกสิบ
นับเบิ่งใหม่อยู่กลัวเลยฮะ
อืม
บัดนี้อันน้ำเค็มกับมันว่าน้ำเป๊ปซี่กับน้ำตะเวนนั่นจุบบ่น้องจำนะ
โอ้เหลืออีก
เรื่อยอีกบ่
โอ้
โอ้
คือน้องได้เงินหลายไปซี่นี่สิให้ไผไว้ให้น้อง
ได้เองแล้ว
โอ้ไว้เองบ่
มันบ่เฮียบ่
บ่เหียบ่ไว้เอง
ป่องใหญ่จำจะว่ามันตกป่อง
เก็บดอกไม้มาเนี่ย
โอ้
มาแล้วจังเก็บเนาะดอกไม้
เจ้าคือบ่ให้แม่ไว้ให้น้อง หึ เก็บไว้เองบ่
อืม
อืม
ดอกไม้เก็บมาแต่ใช้ดอกไม้นะ
นี่ลุมนี่ดอกซ่อน
อืมเก็บไว้ใช้ถุงเสือ
อืม
อืม อ่ะสุภาพก็รบกวนน้องซำนี้ก่อนเนาะ
โดย
ไว้
แต่เอื้อยก็สิได้กลับก่อนเด้อน้องละ
ลืมเด้อได้หมูตะเวนเด้อ
ฮะ
ได้หมูได้ตะเวนน่ะ
เอ้า เจ้าบ่ไปซื้อเองบ่ซะ
ไปบ่ได้แล้ว
โอ
อืมมาซะเอื้อยสิไปซื้อให้
้
บ่ตีชักบัวจ้ะล่ะ
เอ้าเนาะน้องเพิ่นอยากสิเฮ็ดดีได้ซะน้องไปบ่ได้
อืม
ไปบ่ได้เด้คันว่าแม่ไปชื่อให้ก็บ่มีผู้เฒ่าเด้เนาะ
เออ แม่น
อืม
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 จุบบ่
จุบอยู่ดอก
จุบบ่ใบเดียวนะ
จุบอยู่ทงหนึ่ง
จุบเจ็ดพัน
อืม
จุบอยู่ในจุบอยู่ในตะเวนน่ะ
เหลืออีก
น้ำนี่นิ่มได้ซะ
น้ำเป๊ปซี่ที่ต้องบ่อยากบ่น้ำเป๊ปซี่
เออน้องบ่กินบ่ซะ
สองใบ สองใบจึงจุบ
สองใบสามใบพู้นแล้ว
สามใบสี่ใบหมดแล้ว
เออ
อืม
อุ้ยเอาเอาสามสิบมันก็พอได้สะบัว
อ่า เนาะ เออเออ อืมไปชื่อให้น้องได้จ้ะน้องอยากวานนี้ได้กินอยู่บ่น้ำเป๊ปซี่
ไม่กินน้อยเดียวนึง
น้อยเดียว
อืม
เออไผ
ที่เรือไปใช้จ้ะ
เดือนนะ เพิ่นได้กิน
อืม
ไผไผเอามาต้อนนะเนาะ
หืม
ไผเอามาให้
กระต้มขนมบ่กินบ่กระต้มขนมมา
กินอยู่แล้วมันได้จุบอีดอก
เอ้า หนังเค็มอีกเด้จ้ะ
อืม
หนังเค็มอีกเด้
นาเข้มนาเข้มบ่มีผู้ขายดอกมื้อนี้นะบ่แม่นตลาด
อืมอยู่ได้ตลาดอยู่แล้วเนาะ
อื
น้องเพิ่นอยากหนังเค็มได้จ้ะ
ม แม่น
ผู้แลมื้อหน้ามื้อในผู้แลมาเยี่ยมยามอีกก็ซื้อหนังเค็มมาฝากเพิ่น
อืม
ตลาดนัดสิบ่มีบ่ผู้มาขาย เนาะสะบัว
ตลาดนัดมื้อนี้วันเสาร์เนาะ
เสาร์ยังหลายมื้ออยู่เนาะ
วันคาน มีกระเจ้ามาขายหนังเค็มเนาะ
แม่น อ่าทางเฮาก็ได้รบกวนทางน้องเพิ่น
อยากให้น้องเพิ่นพักผ่อนเนาะ
หลายเติบอยากให้น้องเพิ่นพักผ่อนแล้วก็
เพราะว่าทางน้องก็กินยาได้เด้
โดย
ต้องพักผ่อนกินยาต้องพักผ่อนเด้อน้องหล่าเด้อ
แม่น ต้องพักผ่อน ทางเฮาก็
ให้เช้าไวๆหายไวๆเด้อ
โดยสบายหายไวเนาะ
ทางทางบ่าวคำไผก็สิได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อน้อง
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดี
สบาย